นะคะเพราะว่าตั้งแต่พรุ่งนี้ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปนะคะ ศูนย์การค้าของเรานะคะย้ำว่าเปิดให้บริการนะตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกาจนถึง ยี่สิบนาฬิกา ยี่สิบนาฬิกาค่ะ และในโซนของ Top Super Store นะคะ เปิดให้บริการตั้งแต่ สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกานะคะสำหรับธุรกิจนะคะที่เปิดให้บริการในศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่ามหาชัยค่ะ ได้แก่สินค้าอุปโภคบริโภคนะคะต่างๆนะซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะทั้ง Top Super Store ของเราก็เปิดให้บริการนะคะ ร้านสะดวกซื้อ Family Mart นะร้านขายยาและเวชภัณฑ์ รวมไปถึงโซน Take Home โซน Delivery เหล่านี้นะคะ ธนาคารสถาบันการเงิน ธุรกิจหลักทรัพย์ยังเปิดให้บริการปกติค่ะ รวมไปถึงโซน e-center Power Buy โซนโทรศัพท์มือถือ ร้านอุปกรณ์สื่อสารต่างๆ ยังคงเปิดให้บริการนะคะ รวมไปถึงเครื่องมือช่างและอุปกรณ์การก่อสร้าง เช่น ทั้ง มิสเตอร์ ดี ไอ วาย ก็เปิดให้บริการค่ะ ไปรษณีย์พัสดุภัณฑ์หรือว่าบริการซ่อมแซมบำรุงรักษาต่างๆนะคะ คุณลูกค้าสามารถที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะคะ หรือนะคุณลูกค้าที่อยากจะมาทำผมนะคะนะก็ยังเปิดให้บริการอยู่เช่นเดียวกันนะคะ ท่านไหนที่อาจจะไม่สะดวกเดินทางมา อยากจะสั่งสินค้าต่างๆ ก็สามารถ add ไลน์หรือว่าสอบถามไปได้เลยนะคะ ทาง ไลน์ แอดค่ะนะทาง ไลน์ แอดนะคะ at central M H C นะคะ นั่นก็คือ at C E N T R A L M H C นะคะ ก็จะมีพนักงานของเรานะคะ เจ้าหน้าที่ของเราคอยเอ่อรับบริการคุณลูกค้านะคะ อยากจะสั่งของสั่งซื้อสินค้าใดๆ ก็สามารถสั่งได้ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเครื่องสำอางของใช้ในบ้าน กระเป๋าเสื้อผ้าสินค้าไอทีต่างๆ หรือว่าสินค้าที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ หรือว่าจะสั่งแล้วมารับนะคะเป็น drive thru โดยที่คุณไม่ต้องลงจากรถนะเพื่อลดการสัมผัสได้ก็ยิ่งดีทีเดียวนะคะ เรามีจุดที่ drive thru ให้คุณลูกค้ามารับสินค้าได้อยู่ที่บริเวณตลาดสามสมุทรทางด้านหน้านั่นเองนะคะ ส่วนในวันพรุ่งนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าประตูและประตูที่เปิดให้บริการในศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่ามหาชัยนะคะ เราจะเปิดให้บริการทั้งหมด ห้า ฝั่งด้วยกัน นั่นก็คือประตูฝั่งอีททะเลก็คือที่อยู่บริเวณนี้นะคะ แล้วก็ยังมีบริเวณลิฟต์จุดโหลดสินค้าชั้น G ค่ะนะประตูท็อปชั้น G แล้วก็ยังมีประตูฝั่งอาหารนะคะชั้น G แล้วก็ยังมีประตูเรือด้วยนะคะที่เปิดให้บริการทั้งหมด ห้า จุดด้วยกันค่ะ ส่วนวันนี้นะคะเราพาทุกท่านมาชมเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะส่วนหนึ่งเท่านั้นของร้าน Delivery และ Take Home นะคะนะพรุ่งนี้นะเราก็จะมีร้านอื่นๆมาเพิ่มเติมด้วย ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะคะร้านที่อยู่บริเวณชั้นหนึ่งโซนด้านหน้า Top Super Store ตรงนี้นะคะก็จะมีทั้ง เอส เอฟ Cinema นะมี Twin Japanese นะคะมี Sushi Boy Barbecue Plaza นะมี เอ็ม เค นะคะมีอุไม มีชาบูชินะคะ มีร้าน เค เอฟ ซี มีร้านก๋วยเตี๋ยวเรือพระนคร มีร้านซานตาเฟ่ มีร้านอันตี้แอนส์นะคะ มีโตเกียวสวีทนะ มี After You Sizzler ชาบูนางใน ฮะจิบัง Krispy Kreme รวมไปถึงอีกหนึ่งโซนนะคะที่อยู่ใกล้ๆกับมิสเตอร์โดนัทบริเวณ บันไดเลื่อนทางลงเส้นทางตรงนู้นนะคะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะเราก็จะมีร้านมาเพิ่มเติมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งร้านของจากโซน โรบินสัน บี ทู เอส Beauty Station วัตสัน Boots ไดโซและ มิสเตอร์ ดี ไอ วาย ค่ะ ย้ำว่าคุณลูกค้าสามารถนะคะสั่งซื้อสินค้าต่างๆ หรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมต่างๆนะคะ กับสินค้าทุกๆหมวดได้ทาง ไลน์ แอดของ Central ของเรานะคะ ถ้าท่านไหน จดไม่ทันหรือฟังไม่ทันนะคะ สามารถสอบถามเข้ามาได้เพิ่มเติมได้ที่ Inbox หรือดูจากหน้าจอทางด้านล่างนี้นะคะ กับ ไลน์ แอด Central เอ็ม เอช ซี นะคะ at C E N T R A L M H C ค่ะนะสามารถสั่งสินค้าได้ตลอดค่ะ หรือท่านไหนที่อยากจะมาซื้ออาหาร take home นะคะ มาซื้อยาต่างๆ หรือนะคะจะมาดูแลเกี่ยวกับอุปกรณ์ ไอ ที หรือว่ามาธุรกรรมทางธนาคารของเรานะคะ ก็สามารถมาใช้บริการได้ณศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่ามหาชัยตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า Tops นะคะเปิดให้บริการตั้งแต่ สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาเช่นเดียวกันค่ะนะและคุณลูกค้าสามารถที่จะติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆ อัปเดตเพิ่มเติมหรือว่าโปรโมชั่นต่างๆนะคะ ผ่านทางเพจของ Central Plaza มหาชัยแห่งนี้ได้เลยนะคะ ถ้ามีคำถามสงสัยอะไรสามารถ add ไลน์ add มาสอบถามใน ไลน์ แอดหรือว่าจะถามมาใน inbox ของเพจ Central Plaza มหาชัยก็ได้ค่ะ แล้ววันนี้นะเรียกได้ว่าก็เราเตรียมพร้อมนะคะให้กับคุณลูกค้าทุกท่านด้วย ก็อย่าลืมนะคะดูแลสุขภาพของคุณนะคะ ในอากาศที่อาจจะฝนตกบ่อยๆแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็มาหาอาหารอร่อยๆรับประทานภายในศูนย์การค้าของเราได้ แล้วก็ช้อปปิ้งทางออนไลน์นะเดี๋ยวประชาสัมพันธ์อีกสักนิดนึงสำหรับแคมเปญฮักไทยไทยช่วยไทยรวมใจช็อปนะคะ คุณสามารถช้อปปิ้งทางออนไลน์ได้เหมือนเดิมเลยค่ะ สินค้าลดราคาสูงสุดนะคะถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และถ้าหากว่าคุณลูกค้านะคะช้อปปิ้งนะใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิต ไม่ว่าจะเป็นบัตร Central The One นะคะรับ cashback นะสูงสุด สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แบบไม่ต้องแลกคะแนนด้วย หรือถ้าหากว่าใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตอื่นๆนะคะ คุณลูกค้าสามารถแลกรับกับ cashback สูงสุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และบัตรกำนัลนะคะ รวมมูลค่ากว่า สามพันหกร้อย บาทนะก็เป็นอีกหนึ่งแคมเปญที่สามารถช้อปปิ้งได้ผ่านทางออนไลน์บนโทรศัพท์มือถือของคุณนะคะ วันนี้หมดหน้าที่ของแนนแล้วล่ะค่ะ อย่าลืมย้ำว่าคุณนะคะรักษาระยะห่างนะคะนะแล้วก็อย่าลืมล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆ เพื่อสุขอนามัยที่ดีและอย่าลืมสวมใส่แมสหน้ากากอนามัยทุกครั้งที่ออกจากบ้านด้วยนะคะทุกท่านมีสุขภาพที่ดี แล้วก็อย่าลืมนะคะมาพบกันนะที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่ามหาชัย วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ